เรื่องเล่าของบ้านคลาสสิก เสน่ห์แห่งกาลเวลา ลองหลับตานึกภาพบ้านหลังใหญ่ ตั้งตระหง่านอยู่บนเนินเล็กๆ ท่ามกลางสวนที่ตกแต่งอย่างประณีต ประตูไม้โอ๊กบานใหญ่เปิดออกช้าๆ เผยให้เห็นโถงสูงโอ่อ่า ที่มีโคมไฟแชนเดเลียร์คริสตัลส่องแสงระยิบระยับเหนือบันไดไม้เวียนลายงดงาม บ้านหลังนี้ไม่ได้โดดเด่นเพราะความทันสมัยหรือความเรียบง่าย แต่เพราะกลิ่นอายของความทรงจำที่แฝงอยู่ในทุกซอกมุม จุดเริ่มต้นของบ้านคลาสสิก สถาปัตยกรรมคลาสสิกถือกำเนิดจากยุคกรีกและโรมันเมื่อหลายพันปีก่อน มันไม่ใช่แค่สไตล์ แต่คือแนวคิดในการสร้างบ้านให้สง่างาม มีระเบียบ และเป็นนิรันดร์ ทุกอย่างมีความสมดุลไม่ว่าจะเป็นสัดส่วนของเสา ความโค้งของประตู หรือบัวปูนเล็กๆ รอบหน้าต่าง บ้านที่เล่าเรื่องของความมั่นคง คนที่สร้างบ้านสไตล์นี้มักไม่ใช่คนที่เปลี่ยนใจง่าย เขาเชื่อในรากเหง้า ความมั่นคง และคุณค่าที่สะสมได้ตามกาลเวลา ทุกซอกมุมในบ้านคลาสสิกจึงเต็มไปด้วยรายละเอียดที่ถูกบรรจง ไม่ใช่แค่สร้าง ไม่ว่าจะเป็นขอบบัวที่แกะสลักด้วยมือ เฟอร์นิเจอร์ไม้เก่าแบบหลุย หรือหน้าต่างที่กรอบไม้ทาสีทองอ่อนอย่างประณีต ทุกอย่างคือการแสดงออกถึงความใส่ใจและความสงบงาม บ้านที่เหมือนพิพิธภัณฑ์ชีวิต เมื่ออยู่ในบ้านคลาสสิก คุณจะรู้สึกเหมือนตัวเองได้ย้อนเวลากลับไปในอดีต ไม่ใช่เพราะบ้านมันเก่า แต่เพราะบ้านมันมีจิตวิญญาณ บ้านนี้อาจมีโต๊ะตัวเดิมที่ใช้ทานข้าวกับครอบครัวมาหลายรุ่น อาจมีนาฬิกาลูกตุ้มที่ยังเดินไม่หยุด หรือมีห้องสมุดไม้เงียบๆ ที่มีกลิ่นหนังสือเก่า และเสียงนกร้องลอดหน้าต่าง ทำไมคนถึงยังหลงรักบ้านคลาสสิก เพราะในโลกที่ทุกอย่างเปลี่ยนเร็ว บ้านคลาสสิกคือที่พึ่งที่ทำให้เรารู้สึกมั่นคง มันไม่จำเป็นต้องตามเทรนด์ เพราะมันงดงามอยู่เสมอ ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปี บ้านคลาสสิกจึงไม่ใช่แค่สิ่งปลูกสร้าง แต่มันคือสัญลักษณ์ของความภาคภูมิ และความรักในความประณีต ถ้าบ้านคือบทกวี บ้านคลาสสิกก็คือกลอนโบราณที่ยังงดงามในทุกยุค ถ้าบ้านคือบทเพลง บ้านคลาสสิกก็คือซิมโฟนีที่ไม่มีวันตกรุ่น และถ้าบ้านคือความรู้สึก บ้านคลาสสิกก็คือความอบอุ่นที่ไม่เคยเลือนหาย